โอ้ให้สุ่มอะสุ่มก็สุ่ม โอ้มีแต่แย่ทั้งนั้นเลยเนี่ย เขียวแย่ไอ้สีเหลืองพอดีหน่อยนึงแต่สีเนี้ยดีเยอะ แต่ได้ pokemon อะไรเนี่ย ได้แค่ส่วนเดียวไงส่วนสีได้ส่วนเดียว ส่วนสีเขียวมันเป็นพวกเวเวลอะบ่อยสุด ไม่ใช่ว่าได้ตัวเดิมนะ ได้ตัวเดิมไม่มีเหตุ อืมได้ตัวพงกูชอบ แต่ว่ากูไม่เล่นแล้ว เล่นรอบเดียว ที่จริงมันรู้เล่นไปแล้วไงเล่นสี่ห้ารอบแล้ว วันนั้นกูเล่นเล่นได้ตัวนี้ แต่อยู่ดีก็กลายไปได้ตัวอื่น ใช่ไหม เพราะเราไม่ได้ชอบ pokemon เท่าไหร่อ่ะบอกง่ายๆว่าเราไม่เคยชอบ pokemon pokemon นะ เคยดูตั้งแต่ภาคแรกนะ เมื่อก่อนรู้สึกจำได้เมื่อก่อนที่เราเคยเกิดมามีหนังสือเรื่อง pokemon การ์ตูน pokemon หนังสือ pokemon เต็มเลย เออเคยเคยดูนะเคยดูในหนังสือ pokemon อ่ะ วันนั้นอ่ะในโรงในโรงเรียนวัดตีเมื่อก่อนอ่ะมันมีขายนะหนังสือ pokemon แม่งเต็มเลย วันนั้นซื้อกันเยอะเลย วันนั้นอ่ะถ้าถามว่าเคยเล่นเกม pokemon ไหมเคยแต่วันนั้นนั้นกูเคยเล่นเกม pokemon แต่กูชอบ pokemon เผ่าตัวเดียวคือเผ่าพวกเผ่าไฟก็คือลิซาดอนตัวเดียวคือตัวอื่นไม่เคยชอบเด็ก pokemon เนียสก็ไม่เคยชอบ ถ้าไป pokemon ไอตัวรูปร่างเหมือนหมาตัวหนึ่งอ่ะเออกูชอบนะที่มันมี ตัวหนึ่งอ่ะ ไอร่างเด็กเบบีที่มันอยู่ภาคหนึ่งของไอ้ลิซาดอนอ่ะที่มันอยู่ พอมันไปอยู่ตรงที่จุดหนึ่งอ่ะที่มันมีแค่ สองสามสี่ห้าเออที่มันเป็นตัวหมาเออตัวหนึ่งอ่ะพอไปถึงเวสสิบแปดจะพัฒนาเออเป็นหมาตัวพื้นฐานทั้งนั้นเลยอ่ะที่กูชอบนะที่กูชอบเหมือน pokemon เผ่าพื้นฐานทั้งนั้นเลยอ่ะ อืมไม่เคยชอบ pokemon ตัวอื่นเลย กูเคยดูนะหนังสือ pokemon เมื่อก่อนกูก็เคยมีแผ่น pokemon ห้า The Movie ด้วยห้า The Movie รู้สึกว่าเป็นพวก ของภาคนี้ไอตัวเนี้ยไอตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ย ห้า The Movie ของไอตัวนี้นะถ้าใครใครดูอ่ะ ไอพวกเกี่ยวคนแนวพวกพลังจิตอ่ะกูเคยดูทั้งหลายภาคแนว pokemon อ่ะ ฟังนะที่กูเคยดู ถ้าในหนังสือจะเยอะกว่า คือวันนั้นเคยซื้อเป็นหนังสือพวกการ์ตูนมาเป็นแฟนคลับเลยพวก pokemon แต่ตอนนี้ แม่กูเผาทิ้งไปหมดแล้วเหลือแค่แผ่นแผ่นที่กูยังเคยดูนะ ถ้าลิซาดอนกาดอนดากุซ่าแล้วก็จิราชิอีโอ้โหมีเพียบเลย pokemon อะแผ่นอะ เออมีแผ่นเป็นเพียบเลยขนาดแผ่นยูกิยังมีเลยมีเกือบทุกแผ่นแต่ว่าแผ่นตอนนี้กูเอาไปขายเกือบหมดแล้ว เมื่อก่อนน่ะกูจำได้กูเคยดูตัวอะไรมั่งด้วยไง เออกูจำได้ว่ากูเคยดูการ์ตูนอะไรมั่งแล้ว แต่ถ้าถามว่าเคยซื้อหนังสือ pokemon ไหมเคยซื้อจริงเมื่อก่อนกูเคยซื้อมาเป็นโหลพวกโหลโหลแบบ เยอะเลยเป็นโกดังหนังสือเอาง่ายว่าบางทีซื้อไปแจกเพื่อนมั่งอะ แต่เราก็ไม่ค่อยชอบ pokemon เท่าไหร่อ่ะชอบ pokemon บางตัว โอเคแค่นี้แหละ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะไปเล่นเกมอื่น แต่ว่าไม่เล่น pokemon แน่นอนเพราะ pokemon เมื่อก่อนกูเคยเล่นเกม pokemon ตลับ บ่อยสุด เยอะด้วยจบก็จบ ถ้าถามว่าเราชอบเทพไหมไม่เคยชอบเทพเลย กูชอบ pokemon แบบพื้นฐาน ใช่กูชอบแบบ pokemon แบบพื้นฐานที่สุดเลย พื้นฐานนะเอาพื้นฐานแบบเจอง่ายก็เจอง่ายเออเนี่ยชอบนี่ แต่ว่ากูไม่ชอบชอบ pokemon เผ่าแบบเทพหรือตำนานกูไม่เคยชอบเลย พูดจริง งั้นขอให้ทุกคนมีความสุขนะบ๊ายบายแค่นี้แหละ เคยซื้อหนังสือ pokemon จริง ในโรงเรียนตีมีอยู่เพียบเลยเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว